คุณเคยสงสัยไหมว่าบางที่ yield 5% บางที่ yield 8% บางที่ให้ 10% ผมเห็น 20% ด้วย วันนี้ผมมาแนะนำให้ฟังครับ อสังหาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย yield เนี่ยมันคือผลตอบแทนต่อปีเนาะก็คือเอาค่าเช่ามาหามาคูณ 12 เป็นต่อปีเนี่ยแล้วหารราคาต้นทุน ราคาอสังหาแล้วคูณ100เนี่ยก็จะได้เป็น yield ออกมา แต่บางทีเนี่ยเวลาเขาบอก yield 7 yield 8 บางทีมันไม่ได้เกิดจากอย่างนั้นเนี่ยฮะมันอาจจะเป็นเกิดจากส่วนลดราคาก็ได้ ผมยกตัวอย่างง่ายๆคอนโดเกรดเดียวกันนะแล้วก็อยู่ทำเลใกล้กันคอนโดอันนึงเช่า 30,000 อีกอันนึงเช่า 20,000 ลูกค้าจะเช่าที่ไหนถูกไหมฮะถ้ามันใกล้กันถูกไม่ได้ต่างกันมาก 20,000 ก็เป็นคำตอบสำหรับการเช่าถูกไหมฮะก็เหมือนกันครับคุณต้องเช็คก่อนว่าราคาตลาดใน area นั้นนะเช่าเท่าไหร่นะมันจะเป็นตัวตั้งได้ว่าเฮ้ยความน่าจะเป็นคือแบบนี้ยิวที่แท้จริงคือแบบนี้ แต่ส่วนไอ้พวก2ปีแรกนะ 7% บ้าง 8% บ้าง 10% บ้างส่วนใหญ่อะก็จะเป็นการที่เขายอมลดราคานะแล้วเอามาบวกในยิวให้คุณแต่ที่น่ากลัวกว่านั้นเนี่ยก็คือว่าอสังหาบางประเภทเนี่ยที่มันไม่มีมูลค่าเลยที่มันทำยิวไม่ได้เลยเนี่ยมาการันตีให้คุณนะแล้วพอหลังจากนั้นไม่มีผู้เช่าเลยอันเนี้ยจะทำให้คุณล้มเหลวได้นะครับแล้วก็ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องควรระวังนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะเป็นแบบนั้นไหมคุณก็ต้องดูทำเลเป็นหลักครับว่าทำเลนั้นมันเป็นยังไงนะครับลูกค้าที่จะใช้บริการเช่าเนี่ยเป็นใคร นะครับ แล้วก็ระยะยาวเป็นยังไง นะครับอย่ามองแค่ว่า ตอนซื้อเห็น ห้องสวยๆหรือการนำเสนอดีๆใช่ไหมครับเราต้องมองถึงระยะยาวด้วยอีกอันนึงยกตัวอย่างเช่นคอนโดตามแหล่งท่องเที่ยวที่การันตีสูงๆ 20% อย่างเงี้ยใช่ไหมครับสมมติว่าการันตี 20% คือ 800,000 ต่อปีก็ตกเดือนละ 70,000 อย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะมันไปได้ถึงขนาดนั้นไหมถ้าไม่ใช่แสดงว่าคุณน่ะกำลังได้ส่วนลดมาเป็นยิวการันตีนะคุณจะได้ทำใจว่าระยะยาวจะวางแผนแบบไหนผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะแต่ผมบอกว่าคุณจะได้รู้และวางแผนทางการเงินได้ถูกไม่ใช่ว่าวันนี้คุณแบบอาจจะแบบลงทุนไปเกิน limit ของตัวเองพอถึงระยะเวลาปีที่4ขึ้นมาเนี่ย คุณอาจจะไม่มีกำลังส่งก็ได้ในตอนที่มันแบบค่าเช่าน้อยลงนะครับอ่ะโอเคครับก็ ถือว่าเป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็หวังว่าจะช่วยเป็นประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย Asset Insider ครับซับซ้อนแค่ไหนคุณก็เข้าใจได้สวัสดีครับ